ยิน ปีศาจร้ายในหนังเรื่องของแขก เคยปรากฏตัวอยู่ในการ์ตูนเด็กอย่างดิสนีย์กับตัวละครที่มีชื่อว่าจินนี่ วิญญาณในตะเกียงวิเศษ ยินเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติตามความเชื่อของชาวอาหรับ และดำรงอยู่ก่อนการกำเนิดอาดัมกับเอวา มนุษย์คู่แรกของโลก ยินแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นวิญญาณที่เหมือนมนุษย์ ใช้ชีวิตเหมือนเรา มองเห็นเรา แต่เราจะมองไม่เห็นยิน อีกทั้งยินยังมีความสามารถพิเศษกว่ามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการจำแลงกาย และการเหาะเหินบนอากาศ แล้วทำไมกัน ยินในหนังเรื่องของแขกถึงได้ดูเป็นปีศาจร้ายที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มนต์ดำที่แรงที่สุดล่ะเรียกได้ว่ายินในเรื่องของแขกนั้นเป็นปีศาจที่มีชื่อว่าชัยตอน ซึ่งเป็นยินที่ทำผิดต่อพระอัลเลาะห์ชัยตอนมีนิสัยที่ชั่วร้าย โกหก ปลิ้นปล้อน และทำทุกอย่างที่ผู้คนรู้สึกว่ามันผิดบาป โดยจะฝังความชั่วร้ายเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์ทำบาปตามอย่างที่ชัยตอนต้องการ ยินและชัยตอนเคยปรากฏอยู่ในการ์ตูนเด็กอย่างดิสนีย์ ซึ่งเราก็น่าจะพอรู้ดีกันอยู่แล้วว่าดิสนีย์ชอบหยิบยกเรื่องราวร้ายๆมาสร้างใหม่ให้กลายเป็นการ์ตูนโลกสวย โดยจินนี่ก็เป็นวิญญาณในตะเกียงที่มีนิสัยปลิ้นปล้อน สับขาหลอกได้เก่ง สามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ และเหาะเหินได้ด้วย ซึ่งสิ่งที่พูดมาทั้งหมดล้วนเป็นบุคลิกนิสัยของยิน แต่ด้วยความที่เป็นดิสนีย์ค่ายแอนิเมชันการ์ตูนเด็กก็คงจะสร้างเป็นแบบชัยตอน ยินที่ถูกขับไล่และทำบาปไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย อย่างที่บอกไปว่าชัยตอนจะเข้าควบคุมจิตใจของมนุษย์ และล่อลวงให้ทำในสิ่งที่ผิด เหมือนกับตอนที่จินนี่เข้าควบคุมจิตใจของจาฟา จาฟาเป็นตัวร้ายในเรื่อง aladin ที่ไม่เกรงกลัวต่อการทำบาป ขอเพียงแค่ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งบาปทั้งปวงก็นับว่าเป็นอาหารจานหลักของชัยตอนเลย ชัยตอนหรือจินนี่ใน aladin จึงเข้าควบคุมจิตใจของจาฟา อย่างที่ปรากฏในท้ายเรื่อง ตอนที่จาฟาได้กลายร่างเป็นจินนี่ตัวสีแดง และถูกดึงกลับเข้าไปในตะเกียง จึงเหมือนกับการที่จินนี่ได้ควบคุมจิตใจของจาฟา จนเขากลายเป็นแบบเดียวกับตนเอง แต่ทางการ์ตูนก็ได้ตัดส่วนที่ทำให้จินนี่ดูเป็นปีศาจชั่วร้ายออกไป เพราะแน่นอนว่ามันคือการ์ตูนเด็ก และเด็กก็อยากดูอะไรที่เสริมสร้างจินตนาการของพวกเขา ซึ่งก็สำเร็จนะ เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กเวลาเราเห็นตะเกียงเราก็อยากเข้าไปลองถูดู แล้วก็หวังว่าจะมีจินนี่ออกมาให้พรสามข้อกับเรา ซึ่งพอรู้ว่าจินนี่เป็นชัยตอนปีศาจแห่งความชั่วร้าย ก็เริ่มรู้สึกดีที่ตอนถูไม่มีจินนี่ออกมา ถ้ามีนี่ยุ่งเลย เพราะอาจจะโดนควบคุมจิตใจ หรือไม่ก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับพรสามข้ออย่างไม่เป็นธรรมอย่างแน่นอน เพราะชัยตอนขึ้นชื่อเรื่องการโกหก หลอกลวงเป็นที่สุด พรที่เราขอกับสิ่งที่เราได้อาจจะไม่ตรงกัน แต่สิ่งที่ต้องแลกนี่สิกลับน่ากลัวยิ่งกว่า และชัยตอนจะกลับมาหลอกล่อผู้คนด้วยอะไร มนุษย์จะรอดเงื้อมือจากชัยตอนไปได้หรือไม่ ติดตามได้ในของแขกหนังไสยศาสตร์มนต์ดำที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนต์ที่แรงที่สุดในบรรดาไสยศาสตร์ทั้งปวง พร้อมกันได้ที่โรงภาพยนตร์